เราจะเข้าสู่ในช่วงของการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีของเราค่ะ ท่านพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขึ้นกล่าวเปิดงานด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ทางด้านของท่านนายกนะคะทั้ง 4 ท่านของทางสาขาชลบุรี ขอเรียนเชิญนะคะ คุณวีรวัฒน์ศรีนพรัตน์กุลค่ะนายกเกียรติคุณถาวรนะคะ อดีตสวสุรชัยชัยตระกูลทองค่ะ คุณประสิทธิ์ทองทิพย์เจริญ และท่านนายกสุภาพรจินตนาเลิศนะคะนายกสมาคมจีนเตี้ยอันในประเทศไทยสาขาชลบุรี ได้เป็นเกียรติด้านบนเวทีพร้อมกับท่านประธานในพิธีค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจค่ะนะคะสำหรับคณะท่านนายกของสาขาชลบุรีทั้ง 4 ท่านพร้อมกับทางท่านประธานในพิธีค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์ได้กล่าวเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์ในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
สวัสดีท่านนายกสมาคมจีนเต้อันสำนักงานใหญ่สาขาชลบุรี สาขาต่างจังหวัด และสมาชิกชาวเต้อันทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมากล่าวเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์ และพิธีมอบธงเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ ผมขอแสดงความยินดีกับชาวจีนเต้อันทั่วประเทศ ที่มาร่วมประชุมครั้งที่ 17 ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพอย่างยั่งยืน การประชุมใหญ่ในครั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือและความสามัคคีของสมาชิกชาวจีนเต้อัน ในการสร้างกิจกรรมการกุศลที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และในค่ำคืนนี้ยังมีอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญคือพิธีมอบธงเจ้าภาพให้แก่จังหวัดพิษณุโลก เป็นเจ้าภาพในการประชุมใหญ่สมาคมจีนเต้อันครั้งที่ 18 ปี 2568 ผมมั่นใจว่าเจ้าภาพครั้งต่อไป จะสานต่อเจตนารมณ์ของสมาคมได้เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์และพิธีมอบธงเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรมอาหารและบรรยากาศที่เจ้าภาพ สมาคมเต้อันชลบุรีและสวนนงนุชพัทยาได้จัดเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์แบบ และขออวยพรให้สมาชิกเต้อันทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุข และมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะท่านประธานของเราด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายภาพสักครู่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพสำหรับทางด้านของ คณะท่านนายกกับทางท่านประธานนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ทุกๆท่าน ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพความประทับใจเก็บไว้เลยทีเดียวทุกท่านพร้อมไหมคะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของสวนนงนุชในชุดสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดี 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 Come and see you be my guest. Doesn't matter who you are, no more distance near or far. สวัสดี come and see you be my guest. Come and explore Thailand, so much fun waiting for you. We'll make you feel at home, so stay as long as you desire. Our family is yours, everyone gentle and kind. Thailand, Thai friends, welcome all with a smile. สวัสดี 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 come and see you be my guest. It doesn't matter who you are, no more distance near or far. สวัสดี come and see you be my guest. Be my guest. On the beaches glistening sand, on the mountains forest green. Wish you can come and see, and you'll soon be back again. We cook up delicious food, oh so good for your appetite. Come see and keep Thai memory in your heart. สวัสดี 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 come and see you be my guest. Doesn't matter who you are, no more distance near or far.
สวัสดี come and see, you'll be my guest. You'll be my guest. On the beaches glistening sand, on the mountains forest green. Wish you can come and see, and you'll soon be back again. We cook up delicious food, oh so good for a appetite. Come see and hear, time memory in your heart. สวัสดี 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 come and see, you'll be my guest. It doesn't matter who you are, no more distance near or far. สวัสดี come and see, you'll be my guest.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นช่วงเวลาสำคัญเช่นเดียวกันที่ทางด้านของผู้บริหารสมาคมจีนเตี้ยอันในประเทศไทย สาขาชลบุรีเราตั้งใจที่จะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เรื่องราวของพวกเรานะคะผ่านทาง VTR นี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดจุดเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของการเดินทางของพี่น้องเรานะคะ ที่เดินทางจากแผ่นดินจีนเมื่อ 104 ปีก่อนนะคะ ด้วยความมุ่งมั่น ความอุตสาหะ ความอดทนนะคะ พวกเราก็ก่อร่างสร้างตัวมานะคะ ด้วยความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจค่ะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าเราจะสำเร็จได้ในวันนี้นะคะ ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอันเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณและความเอื้ออาทร อยากให้ทุกท่านค่ะ ได้ชมเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง VTR นี้ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพที่ระลึกสักครู่นะคะ และรวมถึงสำหรับทุกๆท่านที่อยากจะร่วมเก็บภาพความประทับใจนี้นะคะ ก็สามารถที่จะออกมาถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าได้เลยค่ะ เรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะ ก็จะเป็นภาพที่เราหาชมกันได้ยากนะคะ ที่เหล่านักแสดงโชว์ของเราทุกท่านนะคะ ที่จะออกมาถ่ายภาพกับพวกเราแบบนี้นะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ ขอเป็นสัญลักษณ์กดไลค์หน่อยค่ะทุกท่านค่ะ กดไลค์กันหน่อยนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ สำหรับนักแสดงเราออก acting ได้เลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ฉีกยิ้มแบบกว้างๆเลยนะคะ ขอเป็นกล้องหลักก่อนนะคะ 1 2 3 ยังอยู่บริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เก็บภาพความประทับใจ มาพัทยาทั้งที มาสวนนงนุชพัทยาทั้งทีค่ะ ก็จะต้องมีภาพกลับไปเป็นที่ระลึกกันกับเหล่านักแสดงโชว์ของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ เรียนเชิญนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ เราก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ถ่ายภาพที่ระลึกกันแบบฟรีสไตล์เลย แล้วก็เดี๋ยวเราฟังเพลงเบาๆกันก่อน และเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปด้านบนเวทีพร้อมกันในเวลา 19:30 น.ค่ะ ช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่เป็นช่วงเวลาสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่าเราได้มีการ
ไม่ดู
ผ่านการประชุมต่างๆมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะฉะนั้นแล้วค่ะนะคะในช่วงนี้ค่ะก็จะเข้าสู่ในช่วงของการสรุปผลการจัดงานในครั้งนี้ค่ะในช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ
สั่นมันสั่น
คุณชาญชัยรุ่งโรจน์ธนเจริญนะคะนายกสมาคมจีนเตี้ยอันในประเทศไทยสำนักงานใหญ่นะคะได้ขึ้นกล่าวสรุปผลการจัดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอสวัสดีด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านจงรัก ขอบคุณ ท่าน นายก สมาคมจีนเตี้ยงในประเทศไทยชลบุรีทุกท่าน เวลาที่เรียนอย่างรวดเร็วนะ คุยแต่ ตั้งแต่ในปี ที่แล้ว ยาทุ่มมา แค่ระยะหนึ่งเอง 有เหมือนกับ เวลาที่เราผ่านไป คิดถึงวันนี้ ปีหน้าในวันนี้ ก็คิดถึงวันที่ยาเกี่ยวจัดการไป
สั่นตลอด
ต้องขอบคุณอย่างมากเลย
สั่น สั่นตลอด
เราพี่น้องชาวเตีย ไทยจีนพี่น้องกัน ชาวเตียเราเป็นญาติกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เราใน ระยะนี้ คิดว่า อยากจะอยู่กันอีกนานๆแต่ยังไงก็ตาม ทุกอย่างก็พูดไปแล้วขอให้ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปครับสวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะในโอกาสนี้นะคะทางด้านของคุณชันชัยยังอยู่กับเราด้านบนเวทีสักครู่นะคะเพื่อที่จะรับมอบของที่ระลึกค่ะและในโอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง4นายกนะคะของสาขาชลบุรีได้ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับทางด้านของคุณชันชัยอีกครั้งนะคะขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะนายกทั้ง4ท่านของเราด้วยค่ะ นะคะซึ่งเราก็จะมอบเป็นภาพนะคะเป็นภาพถ่ายรูปหมู่ที่เรามีการถ่ายเมื่อวานนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเข้ามาเป็นกรอบแล้วก็มอบเป็นของที่ระลึกให้กับในวันนี้นะคะกับคุณชาญชัยรุ่งโรจน์ธนเจริญด้วยค่ะ นะคะเป็นเรียกว่ารวมสมาชิกนะคะของเราทุกหน่วยงานนะคะเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจสักครู่นะคะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคุณชันชัยรุ่งโรจน์ธนในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งค่ะ
ทุกท่านค่ะ ดิฉันขอขอบคุณ ท่านคือรองและคุณนายนะคะที่สละเวลามีค่ามาร่วมงานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ และนายก เตียวอังแห่งประเทศไทย คุณชันชัยรุ่งโรจนเจริญนะคะ ชาวเตียวอังและชาวแขกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในครั้งนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้ที่ 17 นี้ เพราะชาวเตียวอังชลบุรีทุกท่านร่วมแรงร่วมใจ อย่างเข้มแข็ง และจัดงาน ท่านคุ้มค่าที่สุด ท่านนายก คุณสาวร ท่าน ชัย ไปไหนนะคะขอโทษนะคะเอา นะ ท่าน เริ่มใหม่นะคะ ในงานในครั้งนี้ นายกเกียรติคุณสาวรท่าน สุรชัยตระกูลทองท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานในครั้งนี้ ทำให้งานในสำเร็จลุล่วงไปได้ดีดิฉันขอขอบคุณผู้ร่วมงานจัดงานทุกท่านนะคะ ถ้าทุกท่านไม่ร่วมมือคงไม่มีอะไรวันนี้นะคะรู้สึกภูมิใจและดีใจ และขอบคุณผู้ที่ร่วมงานทุกท่านด้วยแต่ในวันนี้นะคะ ท่านก็ทุกท่าน ในอดีตนายกก็คงไปมากมายแล้วนะ ขอพูดอวยพรท่านหน่อย จงเก่งที่ช่วย โลช่วย 一声，家庭幸福，顺顺下小，顺业进步，谢谢各位。
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านนายกสุภาพรจินตนาเลิศด้วยค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง4ท่านถ่ายภาพที่ระลึกด้านหน้าสักครู่นะคะ ก่อนที่เราจะลงจากด้านล่างเวทีค่ะ ขอเก็บภาพที่ระลึก